อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้และแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์รวมถึงกดติดตามเพื่อรับชมเรื่องราวใหม่ล่าสุดจากเรานะคะวันอังคารวันนี้เริ่มต้นเหมือนวันอังคารอื่นๆคือเงียบสงบและเป็นไปตามที่คาดเดาได้ซึ่งกลายเป็นเครื่องหมายของชีวิตฉันนับตั้งแต่คุณสมชายจากไปและลูกๆก็โบยบินจากรังไปแล้วฉันชื่อคุณป้ารัตนาค่ะแค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่คอยดูแลสวนเล็กๆแห่งความทรงจำและดอกดาวเรืองในซอยเงียบสงบแห่งหนึ่งแสงแดดยามสายกำลังทอดยาวอย่างงดงามผ่านหน้าต่างห้องครัวทำให้เกิดรุ้งเล็กๆในไอน้ำที่ลอยขึ้นมาจากกาแฟ แก้วที่สองของฉันฉันตั้งใจจะจัดการกับชั้นหนังสือที่ล้นอยู่ในห้องนั่งเล่นซึ่งเป็นงานที่ฉันเลื่อนมาประมาณหกเดือนแล้วและในที่สุดก็รวบรวมความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับกองฝุ่นนั้นเอง ตอนนั้นเองที่เสียงกริ่งประตูดังขึ้นปกติฉันไม่ค่อยมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญมีบ้างก็เป็นคนส่งของหรือคุณป้าสุภาเพื่อนบ้านที่มาขอยืมน้ำตาลหรือมาแบ่งปันข่าวซุบซิบน่าสนใจในละแวกบ้าน ดังนั้นจึงมีความรู้สึกอยากรู้อยากเห็นเล็กน้อยเกิดขึ้นในใจเมื่อฉันเช็ดมือกับผ้ากันเปื้อนแล้วเดินไปที่ประตูแอบมองผ่านนอช่องตาแมวฉันเห็นชายหนุ่มคนหนึ่งยืนอยู่ที่ระเบียงบ้านโดยมีหนังสือเล่มหนึ่งซ่อนอยู่ใต้แขนใช้เวลาสักพักกว่าจะจำเขาได้สูงผอมและผมสีทองอ่อนที่ดูเหมือนจะจัดทรงไม่ได้เลยนั่นคือน้องภูมิลูกชายของคุณลุงชาติและคุณป้าจันที่อยู่ตรงข้ามบ้านคุณพระเขาไม่ใช่เด็กผู้ชายอีกต่อไปแล้วนี่นาต้องอายุประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด แล้วมั้งฉันไม่ค่อยเจอเขามากนักตั้งแต่เขาไปเรียนมหาวิทยาลัยฉันเปิดประตู รอยยิ้มปรากฏขึ้นแล้วน้องภูมิไม่น่าเชื่อเลยเข้ามาสิลูกเขายิ้มอย่างขวยเขินเป็นรอยยิ้มที่ทำให้หางตาคู่สวยของเขาดูอ่อนโยนขึ้นสวัสดีครับคุณป้ารัตนาหวังว่าผมคงไม่ได้รบกวนนะครับไม่เลยจ้ะหนูป้ากำลังหาแรงใจไปรบกับกองหนังสืออยู่พอดีเลยมีอะไรเหรอจ๊ะฉันถอยหลังเปิดทางให้เขาเข้ามาในโถงทางเดินกลิ่นกระดาษเก่าและน้ำยาขัดเฟอร์นิเจอร์กลิ่นมะนาวซึ่งเป็นกลิ่นเฉพาะของบ้านฉันดูเหมือนจะต้อนรับเขาแม่ฝากมาคืนเล่มนี้ครับเขากล่าวพร้อมยื่นหนังสือให้เป็นหนังสือเก่าที่ผ่านการอ่านมาอย่างดีเรื่องรา ว่าของน้องเล็กซึ่งฉันมักจะให้คนอื่นยืมคุณแม่เพิ่งอ่านจบเมื่อสัปดาห์ที่แล้วและคุณก็รู้ว่าคุณแม่เป็นคนชอบทำอะไรออกนอกลู่นอกทางฉันหัวเราะคุณป้าจันเป็นคนดีมากแต่เรื่องการจดจ่อบางครั้งก็ไม่ใช่จุดแข็งของเธอนั่นสินะขอบใจนะน้องภูมิอยากเข้ามาในบ้านก่อนไหมป้าเพิ่งชงกาแฟสดร้อนๆหรือจะรับชาน้ำแข็งดีอากาศข้างนอกเริ่มร้อนแล้วนะคำพูดออกมาโดยที่ฉันยังไม่ทันได้คิดอะไรมากนักเป็นเพียงนิสัยเก่าๆของการเป็นเจ้าบ้านที่ดีเขาลังเลอยู่ชั่วครู่หนึ่งนานพอที่ฉันจะคิดว่าเขาจะปฏิเสธกาแฟก็ดีครับ ถ้าไม่รบกวนนะครับไม่รบกวนเลยจ้าฉันตอบพลางนำทางไปที่ห้องครัวนั่งที่โต๊ะได้เลยจ้าห้องครัวของฉันมีผนังสีเหลืองสดใสค่อนข้างรกด้วยกระปุกและตำราอาหารหน้าต่างเหนืออ่างล้างจานนะมองออกไปเห็นที่ให้อาหารนกซึ่งตอนนี้มีนกเอี้ยงตัวหนึ่งกำลังส่งเสียงเจ้ยแจ้วน้องภูมินั่งลงวางวรรณกรรมคลาสสิกเรื่องราวของน้องเล็กลงบนผ้าปูโต๊ะลายตารางอย่างระมัดระวังเขาดูแปลกที่เล็กน้อยในห้องครัวที่อบอุ่นและค่อนข้างจะโบราณของฉันในชุดเสื้อยืดธรรมดาและกางเกงยีนแต่ก็มีความสบายบางอย่างเกี่ยวกับเขาด้วยและเป็นไง บ้างน้องภูมิฉันถามขณะรินกาแฟใส่แก้วให้กับเขากลิ่นหอมเข้มข้นของกาแฟอบอวลไปทั่ว ครั้งล่าสุดที่ป้าได้ยินมาเหมือนหนูทำงานอยู่ในเมืองใช่ไหมเป็นงานเกี่ยวกับเทคโนโลยีอะไรสักอย่างใช่ไหม เขารับแก้วด้วยท่าทางขอบคุณ ใช่ครับพัฒนาซอฟต์แวร์ครับน่าสนใจดีทำให้ผมยุ่งอยู่เสมอ เขาจิบกาแฟกาแฟนี่อร่อยจริงๆครับคุณป้ารัตนา เรียกป้ารัตนาเฉยๆก็พอจะหนูคุณป้ารัตนาทำให้ป้ารู้สึกแก่เลย ฉันกล่าวพร้อมหัวเราะเบาๆ เคล็ดลับของกาแฟคือใส่ก้านอบเชยลงไปในผงกาแฟนะจ๊ะ รอยยิ้มจริงใจปรากฏขึ้นบนใบหน้าเขาทำให้ สีหน้าค่อนข้างจริงจังของเขาเปลี่ยนไปป้ารัตนาโอเคครับอบเชยเหรอครับเดี๋ยวผมจะจำไว้ครับ เขามองไปรอบๆห้องครัวสายตาจับจ้องไปที่รูปถ่ายที่ปักอยู่บนบอร์ดไม้ก็ข้างโทรศัพท์รูปถ่ายลูกๆของฉันในวัยต่างๆรูปคุณสมชายกับฉันตอนไปเที่ยวทะเลเมื่อนานมาแล้วที่นี่สวยนะครับอบอุ่นดีกลิ่นเหมือนบ้านคุณย่าผมเลยคำพูดสั้นๆแต่เรียบง่ายนั้นสะกิดบางสิ่งในใจฉันห้องครัวของคุณย่าของฉันก็เป็นที่พักพิงแห่งความอบอุ่นและกลิ่นหอมที่ปลอบโยนเสมอขอบใจนะน้องภูมินั่นเป็นคำชมที่น่ารักมากเรานั่งเงียบๆอย่างสบายใจอยู่ครู่หนึ่งเสียงเดียวที่ได้ยินคือเสียงนาฬิกาตั้งพื้นในโถงทางเดินและเสียงเครื่องตัดหญ้าที่แผ่วเบาจากระยะไกลฉันสังเกตเห็นมือของเขาที่กำลังประคองแก้วกาแฟเป็นมือที่เรียวยาวดูสามารถทำอะไรได้ไม่ใช่แค่มือที่นุ่มนิ่มของเด็กผู้ชายอีกต่อไปมีรอยหมึกจางๆที่นิ้วชี้ข้างขวาของเขาเหมือนกับว่าเขาเพิ่งเขียนอะไรบางอย่างแล้วหนูชอบหนังสือไหมฉันถามพลางพยักหน้าไปยังหนังสือเรื่องราวของน้องเล็กรู้สึกเหมือนเป็นหัวข้อที่ปลอดภัยและเป็นกลางสีหน้าของเขาอ่อนลงจริงๆผมอ่านซ้ำบางส่วนหลังจากคุณแม่อ่าน จบแล้วครับนานแล้วนะที่ไม่ได้อ่านมันทรงพลังจริงๆยังคงดีเยี่ยมอยู่นะครับจริงค่ะ ฉันเห็นด้วยคุณครูอาคมเป็นวีรบุรุษของป้าเสมอเลยของผมก็เหมือนกันครับเขากล่าวเสียงเบาลงเล็กน้อยมันทำให้เราคิดถึงสิ่งต่างๆคิดถึงการทำสิ่งที่ถูกต้องแม้ว่ามันจะยากก็ตามเขาจ้องมองมาที่ฉันดวงตาสีฟ้าของเขาดูจริงจังอย่างน่าประหลาดใจไม่มีคุณครูอาคมในโลกนี้มากนักแล้วใช่ไหมครับคำถามของเขาที่ตรงไปตรงมาและแฝงไปด้วยความเศร้าเล็กน้อยทำให้ฉันตกใจมันไม่ใช่สิ่งที่คุณคาดหวังจากลูกชายของเพื่อนบ้านที่แค่แวะมาคืนหนังสือมันเป็นคำถามที่มักจะเกิดขึ้นหลังจากการดื่มไวน์สองสามแก้วกับเพื่อนเก่าหรือในชะ วโมงแห่งการค้นหาอันเงียบสงบในยามค่ำคืนและนั่นคือการสั่นสะเทือนเล็กๆครั้งแรกเป็นสัญญาณแรกว่านี่จะไม่ใช่แค่การสนทนาที่สุภาพและผิวเผินบรรยากาศในห้องครัวที่สว่างไสวของฉันพลันรู้สึกหนักขึ้นเล็กน้อยเต็มไปด้วยบางสิ่งที่ไม่ได้เอ่ยออกมาและฉันก็พบว่าตัวเองกำลังเอนตัวไปข้างหน้าด้วยความอยากฟังสิ่งที่เขาจะพูดต่อไปอย่างแท้จริงเกิดอะไรขึ้นหลังจากคำถามง่ายๆนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นมันทำให้ฉันประหลาดใจจริงๆเขาไม่ได้รอคำตอบไม่ใช่เลยมันเป็นเหมือนความคิดที่พูดออกมาดังๆเขาเลื่อนนิ้ววนรอบขอบแก้วกาแฟผมหะ หมายถึงเขากล่าวต่อพร้อมขมวดคิ้วเล็กน้อยทุกคนรีบตัดสินใจรีบแสดงความคิดเห็นอย่างดังๆแต่จะมีกี่คนที่เต็มใจจะยืนหยัดเพื่อบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะฟังมันรู้สึกเหมือนเป็นศิลปะที่หายไปฉันพยักหน้าช้าๆป้าเข้าใจนะน้องภูมิโลกดูจะเสียงดังขึ้นยังไงก็ไม่รู้เมื่อก่อนไม่เป็นแบบนี้และก็ไม่ใช่ในทางที่ดีเสมอไปฉันนึกถึงข่าวสารที่ถาโถมเข้ามาการถกเถียงไม่รู้จบในโซเชียลมีเดียที่แม้แต่ฉันที่ไม่อยากเข้าไปยุ่งก็ยังหลีกเลี่ยงไม่ได้นั่นแหละครับเขาพูดด้วยความโล่งใจที่ฉันเข้าใจผมทำงานด้านเทคโนโลยี และมันก็เกี่ยวกับการเชื่อมโยงกันเซอร์โพซิลีเชื่อมโยงผู้คนทั่วโลกแต่บางครั้งผมก็คิดว่าเราแค่หาวิธีที่จะเข้าใจผิดกันได้เร็วขึ้นและดังขึ้นกว่าเดิมเขาหัวเราะสั้นๆอย่างขมขื่นขอโทษนะครับผมไม่ได้ตั้งใจจะทำตัวเป็นนักปรัชญาอะไรหรอกครับแค่เป็นสิ่งที่ผมคิดมาพักใหญ่แล้วไม่นะไม่ต้องขอโทษหรอกฉันกล่าวและฉันก็หมายความอย่างนั้นจะริงริงมันสดชื่นนะจริงๆแล้วฉันมีการสนทนาแบบนี้บ่อยแค่ไหนกันเพื่อนๆของฉันกับฉันมักจะพูดถึงสวนของเราหลานๆของเราอาการปวดเมื่อล่าสุดสิ่งสำคัญใช่เรื่องราวในชีวิต แต่ไม่ค่อยเป็นการค้นหาแบบนี้มันเป็นความคิดที่ใช้ได้นะและก็น่าประหลาดใจเล็กน้อยที่ได้ยินจากคนวัยหนูถ้าไม่ว่าอะไรนะจะป้าเดาว่าป้าเชื่อมโยงความเหนื่อยล้าจากโลกแบบนั้นกับพวกเราที่อายุมากกว่าเขายิ้มกว้างและดูเหมือนเด็กหนุ่มอีกครั้งบางทีผมอาจจะเป็นคนจิตใจแก่หรือบางทีก็เป็นเพราะหนังสือคุณแม่มักจะบอกว่าผมเอาแต่ก้มหน้าอ่านหนังสือตั้งแต่เด็กๆเลยครับเขาเสริมพลางผายมือไปที่หนังสือเรื่องราวของน้องเล็กเล่มนี้แสงสว่างจากใจในดวงดาวพวกมันทำให้เราคิดนะจริงค่ะฉันพึมพำจิตใจของฉันละ อ่องลอยไปที่ชั้นหนังสือเก่าๆในห้องนั่งเล่นของฉันซึ่งเป็นเครื่องพิสูจน์เงียบๆถึงชีวิตที่แสวงหาความเข้าใจผ่านเรื่องราวตลกนะที่หนูพูดถึงในดวงดาวป้าเพิ่งคิดจะอ่านซ้ำเล่มนั้นเองมันดูมีความเกี่ยวข้องกับปัจจุบันมากกว่าที่เคยใช่ไหมจะแนวคิดที่ว่าความรู้เป็นอันตรายผู้คนเต็มใจที่จะละทิ้งสิทธิ์ในการคิดด้วยตัวเองดวงตาขอองค์น้องภูมิสว่างขึ้นจริงครับวิธีที่อาจารย์ใหญ่พูดถึงว่าทำไมหนังสือถึงต้องถูกเผามันน่าขนลุกนะเพราะเราเห็นเงาของมันเกิดขึ้นจริงผู้คนเลือกความบันเทิงง่ายๆเหนือสิ่งอื่นใดที่ท้า ทายพวกเขาเขาเอนตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยความขวยเขินที่เคยมีหายไปอย่างสิ้นเชิงถูกแทนที่ด้วยความหลงไหลที่สดใสผมเคยลองคุยเรื่องนี้กับเพื่อนร่วมงานบางคนนะครับแต่พวกเขากลับมองผมเหมือนผมมีสองหัวพวกเขาสนใจแต่หนังซูเปอร์ฮีโร่เรื่องล่าสุดหรือวิดีโอไวรัลมากกว่าฉันรู้สึกเจ็บปวดบางอย่างที่คล้ายกับการรับรู้ไม่ใช่เพราะฉันมักจะพูดคุยเรื่องนวนิยายดิสโทเปียกับเพื่อนร่วมงานบ่อยนัก แต่เพราะฉันรู้ความรู้สึกนั้นของการมีความคิดหรือความหลงไหลที่ไม่เข้ากับคนรอบข้างมันอาจจะหายากนะที่จะหาคนที่อยากจะเจาะลึกลงไปอีกฉันยอมรับใช่ครับเขากล่าวจากนั้นก็ก้มมองแก้วของเขาแววตาที่เคยขวยเขินกลับมาอีกครั้งขอบคุณนะครับที่ให้ผมพูดเพ้อเจ้อน้องภูมิฉันกล่าวอย่างอ่อนโยนมันไม่ใช่การเพ้อเจ้อมันเป็นการสนทนาและเป็นการสนทนาที่น่าสนใจมากๆฉันเติมกาแฟให้เขาและของฉันเองแสงแดดยามบ่ายได้เปลี่ยนทิศทางแล้วทอดเงายาวขึ้นไปทั่วพื้นห้องครัวนกเอี้ยงบินจากไปถูกแทนที่ด้วยนกกระจอกคู่หนึ่งที่กอ กำลังส่งเสียงเจ้แจ้วแล้วให้ป้าฟังซิว่าหนูได้อ่านอะไรหรือคิดอะไรอีกบ้างมันเป็นคำเชิญที่เรียบง่ายแต่รู้สึกเหมือนกำลังเปิดประตูที่ฉันไม่เคยรู้ว่ามันปิดอยู่เขาลังเลเพียงชั่วครู่หนึ่งก่อนที่รอยยิ้มเล็กๆจะปรากฏขึ้นบนริมฝีปากก็ในเมื่อคุณป้าถามนะครับและในทันทีนั้นการสนทนาก็ไหลลื่นอีกครั้งง่ายขึ้นกว่าเดิมเราคุยเรื่องหนังสือใช่แต่ไม่ใช่แค่เรื่องโครงเรื่องและตัวละครมันเกี่ยวกับความคิดที่พวกเขาจุดประกายวิธีที่พวกเขาทำให้เรารู้สึกคำถามที่พวกเขาทิ้งไว้ให้เราเขาพูดด้วยความตั้งใจจริง ความลึกซึ้งของความคิดที่น่าประหลาดใจซึ่งฉันพบว่าตัวเองถูกดึงดูดเขาพูดถึงแรงกดดันจากงานที่รวดเร็วของเขาความรู้สึกของการเป็นฟันเฟืองเล็กๆในเครื่องจักรขนาดใหญ่มากและความปรารถนาอันเงียบสงบที่จะทำอะไรบางอย่างที่สำคัญแม้ว่าเขายังไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรฉันฟังอย่างตั้งใจจริงๆบางทีอาจจะในแบบที่ฉันไม่เคยฟังใครมานานแล้วไม่มีวาระซ่อนเร้นไม่จำเป็นต้องเสนอทางออกหรือคำแนะนำเพียงแค่การได้ยินความคิดของอีกคนหนึ่งความหวังและความกังวลอันเงียบสงบของพวกเขาและในคำพูดของเขาฉันพบเสียงสะท้อนของตัวฉันเองในวะ เยยาวช่วงเวลาแห่งการค้นหาและตั้ง คำถามที่ดูเหมือนจะเลือนหายไปพร้อมกับกิจวัตรและความรับผิดชอบของวัยกลางคนเขาก็ถามคำถามฉันเช่นกันเกี่ยวกับคุณสมชายเกี่ยวกับลูกๆของฉันเกี่ยวกับการเติบโตในยุคที่แตกต่างกันเขาไม่ได้แค่สุภาพแต่มีความอยากรู้อยากเห็นอย่างแท้จริงในน้ำเสียงของเขาความปรารถนาที่จะเข้าใจฉันพบว่าตัวเองแบ่งปันสิ่งที่ไม่เคยพูดถึงมาหลายปีความทรงจำที่หลับไหลอยู่ภายใต้ฝุ่นของชีวิตประจำวันฉันพูดถึงความฝันในวัยเยาว์ที่อยากเป็นนักข่าวซึ่งเป็นความหลงใหลที่ฉันทิ้งไว้เมื่อหน้าที่ความเป็นแม่เรียกหาฉันถึงกับสารภาพความรักลับ ฮาฮาที่มีต่อภาพยนตร์ขาวดำเก่าๆที่มีบทสนทนาที่เฉลียวฉลาดและดาราที่สง่างามคุณป้าอยากเป็นนักข่าวเหรอครับเขาถามสีหน้าครุ่นคิดทำไมไม่ทำต่อหลังจากกลูกกลูกโตแล้วล่ะครับคำถามตรงไปตรงมาแต่ไม่ใจร้ายฉันหยุดชั่วครู่มองออกไปนอกหน้าต่างที่นกกระจอกกำลังกินอาหารอย่างสงบชีวิตนั่นแหละจ้ะฉันกล่าวพอร้อมถอนหายใจมันมีวิธีที่จะพาเราไปในเส้นทางหนึ่งและบางครั้งเราก็ลืมไปว่ามีเส้นทางอื่นๆที่เราเคยอยากสำรวจและแล้วมันก็รู้สึกเหมือนสายเกินไปผมไม่คิดว่ามันสายเกินไปที่จะสำรวจเส้นทางนะคุณป้ารัตนาน้องภูมิ กล่าวอย่างนุ่มนวลสายตาจับจ้องมาที่ฉันบางทีก็แค่ในวิธีที่แตกต่างกันคำพูดของเขาที่เรียบง่ายและจริงใจนั้นมีน้ำหนักอย่างน่าประหลาดใจมันไม่ใช่คำพูดที่ตายตัวมันรู้สึกเหมือนเป็นความเชื่อที่แท้จริงที่เขากำลังมอบให้ฉันและในขณะนั้นมองดูชายหนุ่มคนนี้ลูกชายเพื่อนบ้านของฉันที่ฉันรู้จักเขาเพียงในวัยเด็กจากบ้านตรงข้ามฉันรู้สึกถึงความเชื่อมโยงที่ไม่คาดคิดแต่ก็ลึกซึ้งการตกใจไม่ใช่เหตุการณ์ที่ฉับพลันไม่ใช่เสียงฉาบที่ดังสนั่นหรือการเปิดเผยที่น่าทึ่งมันเป็นสิ่งเงียบสงบกว่าเป็นความตระหนักรู้ที่ค่อย ฮ่าฮ่าปรากฏขึ้นการตกใจคือการตระหนักว่าสามารถพบพื้นฐานร่วมกันได้มากเพียงใดในสถานที่ที่ไม่น่าเป็นไปได้ที่สุดกับผู้คนที่ดูไม่น่าเป็นไปได้ที่สุดมันคือความประหลาดใจที่ได้ถูกมองเห็นอย่างแท้จริงและได้มองเห็นคนอื่นบางทีอาจจะเป็นครั้งแรกบ่ายแก่ๆแล้วแสงพายนอกเริ่มเปลี่ยนเป็นสีทองและฉันรู้ว่าการสนทนานี้เป็นสิ่งที่พิเศษ เป็นสิ่งที่ฉันจะไม่มีวันลืมนาฬิกาตั้งพื้นในโถงทางเดินตีสามเสียงก้องกังวานอ่อนๆที่ดูเหมือนจะบอกถึงการเปลี่ยนแปลงของจังหวะที่อ่อนโยนของบ่ายน้องภูมิเหลือบมองไปที่เสียงนั้นแววตาบ่งบอก ก็ถึงความตระหนักเหมือนกับว่าเขากำลังนึกขึ้นได้ว่าเวลานอกห้องครัวนี้ยังคงเดินต่อไปว้าวสามโมงแล้วเหรอครับเขากล่าวด้วยความประหลาดใจในน้ำเสียงผมคงต้องขอตัวแล้วนะครับผมรบกวนเวลาคุณป้าไปมากเลยไม่เลยน้องภูมิฉันกล่าวและนั่นเป็นสิ่งที่จริงใจที่สุดที่ฉันพูดมาทั้งวันนี้มันมันเป็นความสุขจริงๆฉันหมายความอย่างนั้นจริงๆกองหนังสือในห้องนั่งเล่นถูกลืมไปโดยสิ้นเชิงและแทนที่ด้วยความรู้สึกโล่งใจความสนิทสนมที่ไม่คาดคิดเขาลุกขึ้นและฉันก็ลุกขึ้นด้วยชั่วขณะหนึ่งเราเพียงแค่ยืนอยู่ที่โต๊ะ กลิ่นกาแฟและบทสนทนาที่ยังคงบอนอยู่ในอากาศอุ่นๆระหว่างเรามีความเงียบที่สบายใจไม่ใช่ความอึดอัดแต่เป็นการยอมรับว่าบางสิ่งที่มีความหมายได้ผ่านไประหว่างเราขอบคุณอีกครั้งสำหรับกาแฟนะครับคุณป้ารัตนาเขากล่าวความขวยเขินก่อนหน้านี้ถูกแทนที่ด้วยความจริงใจที่อบอุ่นและสำหรับการสนทนาด้วยครับไม่ใช่ทุกวันที่เราจะได้คุยเรื่องคุณครูอาคมและอนาคตที่สิ้นหวังกับคนที่เข้าใจจริงๆฉันยิ้มยินดีอย่างยิ่งเลยน้องภูมิเป็นเรื่องดีที่รู้ว่ายังมีคนอ่านหนังสือดีๆและคิดเรื่องใหญ่ๆอยู่เขายกหนังสือเรื่อง ราวของน้องเล็กขึ้นจากโต๊ะถือมันไว้ชั่วขณะหนึ่งรู้ไหมครับเขากล่าวพลางมองปกที่เก่าคร่ำคร่าผมมีหนังสือบางเล่มที่บ้านคุณพ่อคุณแม่บางเล่มผมคิดว่าคุณป้าอาจจะชอบส่วนใหญ่เป็นนิยายวิทยาศาสตร์เก่าๆแต่เป็นแนวที่ทำให้คิดได้จริงๆอย่างที่คุณป้าบอกบางทีผมอาจจะเอามาให้คุณป้าดูบ้างก็ได้นะครับถ้าคุณป้าอยากนะข้อเสนอเป็นแบบสบายๆแต่ก็รู้สึกมากกว่าท่าทางที่สุภาพมันเป็นการเปิดโอกาสความมาเป็นไปได้ของการสนทนาในอนาคตและฉันก็พบว่าตัวเองโดยไม่คาดคิดหวังอย่างแท้จริงว่าเขาจะทำอย่างนั้นป้าจะดีใจมากเอ และยอน้องภูมิฉันกล่าวป้ากำลังมองหาหนังสือเก่าเล่มใหม่ๆอยู่เสมอถ้ามันจะฟังดูเข้าท่าเขายิ้มเข้าท่าสำหรับผมมากเลยครับเขามุ่งหน้าไปที่โถงทางเดินและฉันก็เดินไปกับเขาที่ประตูหน้าบ้านเขาหยุดหันหน้ามาหาฉันแสงยามบ่ายจากหน้าต่างกระจกข้างประตูส่องสว่างใบหน้าเขาเน้นความตั้งใจจริงในดวงตาสีฟ้าของเขาจริงจังนะครับคุณป้ารัตนาเขากล่าวเสียงเบาลงและจริงจังมากขึ้นขอบคุณครับช่วงนี้ผมรู้สึกเคว้งคว้างนิดหน่อยงานของผมก็ดีครับจ่ายบิลได้แต่บางครั้งผมก็สงสัยว่าทั้งหมดนี้มันมีจุดประสงค์อะไรกันแน่ การได้คุยกับคุณป้าวันนี้มันมันช่วยให้ผมรู้สึกมั่นคงขึ้นการยอมรับของเขาที่เปิดเผยและเปราะบางนั้นทำให้ฉันรู้สึกประทับใจอย่างลึกซึ้งนี่คือชายหนุ่มคนนี้ที่กำลังอยู่ในช่วงเริ่มต้นของชีวิตกำลังต่อสู้กับคำถามเชิงอัตถิภาวนิยมเดียวกันกับที่ผู้คนทุกวัยเผชิญอยู่และเขากำลังแบ่งปันสิ่งนั้นกับฉันผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งแทบจะเป็นคนแปลกหน้าสำหรับเขาเมื่อชั่วโมงก่อนหน้านั้นมันเป็นของขวัญความไว้วางใจแบบนั้นน้องภูมิฉันกล่าวเสียงนุ่มนวลเท่ากันเราทุกคนก็รู้สึกเคว้งคว้างในบางครั้งไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ และก็ตามสิ่งสำคัญคือการแสงหวาช่วงเวลาแห่งการเชื่อมโยงเหล่านั้นการสนทนาที่ทำให้เรารู้สึกมั่นคงมันมีอยู่จริงนะบางครั้งก็ในสถานที่ที่ไม่คาดคิดที่สุดฉันยิ้มคิดถึงว่าวันอังคารธรรมดาธรรมดานี้กลายเป็นสิ่งที่ไม่ธรรมดาได้อย่างไรเขาสบตาฉันแววตาแห่งความเข้าใจอย่างลึกซึ้งผ่านไประหว่างเรามันไม่ใช่ความเชื่อมโยงไบโรแมนติกไม่ใช่ในความหมายทั่วไปแต่มันเป็นบางสิ่งบางอย่างที่แตกต่างออกไป บางทีอาจจะหายากกว่าและในทางของมันก็มีค่ากว่ามันคือการพบกันของความคิดการรับรู้ถึงความเป็นมนุษย์ที่แบ่งปันกันช่วงเวลาแห่งความเห็นอกเห็นใจที่แท้จริงที่อยู่เหนือวัยและสถานการณ์นี่คือความตกใจที่แท้จริงความประหลาดใจอันเงียบงันที่สวยงามของทั้งหมดนี้โลกพลันรู้สึกเสียงดังน้อยลง ความหวังมากขึ้นเล็กน้อยไว้เจอกันนะครับคุณป้ารัตนาเขากล่าวพร้อมเปิดประตูหนูด้วยนะน้องภูมิแล้วบอกคุณแม่ของหนูด้วยว่าป้าฝากสวัสดีเขายิ้มพยักหน้าเล็กน้อยแล้วเขาก็จากไปเดินลงบันไดระเบียงและข้ามถนนไปฉันมองเขาอยู่ชั่วนะขั้นหนึ่งร่างสูงที่ครุ่นคิดค่อยๆหายลับไปในภาพคุ้นเคยของละแวกบ้านของเราภาพที่ดูแตกต่างออกไปเล็กน้อยในตอนนี้เต็มไปด้วยความหมายใหม่ๆฉันปิดประตูอย่างช้าๆพิงประตูอยู่ชั่วขณะห้องครัวเงียบอีกครั้งมีเพียงเสียงตู้เย็นและเสียงแผ่วเบาของละแวกบ้านกลิ่นกาแฟ ยังคงอบอวลอยู่แต่ตอนนะ นี้มันผสมผสานกับกลิ่นที่จางกว่าและจับต้องไม่ได้ของความคิดที่แบ่งปันและความผูกพันที่ไม่คาดคิดฉันเดินกลับเข้าไปในห้องครัวสายตาจับจ้องไปที่แก้วกาแฟสองใบที่ว่างเปล่าที่ยังคงอยู่บนโต๊ะวัตถุธรรมดาเหล่านี้กลับรู้สึกเหมือนเป็นของโบราณจากการเผชิญหน้าที่สำคัญฉันไม่ได้ต่อสู้กับกองหนังสือในห้องนั่งเล่นฉันไม่ได้ทำงานบ้านใดๆที่วางแผนไว้เลยแต่ฉันกลับบังเอิญพบกับบางสิ่งที่มีคุณค่ามากกว่ามาก ฉันได้เชื่อมโยงกับเพื่อนมนุษย์อีกคนหนึ่งในระดับที่ไม่เคยคาดคิดและมันได้กระตุ้นบางสิ่งในตัวฉันบางสิ่งที่ซบเซามานานเกินไปมันเป็นความรู้สึกที่มีชีวิตชีวาความอยากรู้อยากเห็นความรู้สึกมหัศจรรย์และที่กลับมาใหม่เกี่ยวกับโลกและผู้คนในนั้นลูกชายของเพื่อนบ้านของฉันมาที่บ้านเพื่อคืนหนังสือและในการทำเช่นนั้นเขาก็ได้คืนส่วนหนึ่งของตัวฉันกลับคืนมาให้ฉันเดินไปที่หน้าต่างเหนืออ่างล้างจานมองออกไปยังสวนเล็กๆของฉันดอกดาวเรืองกำลังเบ่งบานเป็นสีส้มสดใสในแสงแดดยามบ่ายคุณสมชายมักจะชอบดอกดาวเรืองเขาเคยบอกว่า หาพวกมันเหมือนดวงอาทิตย์ดวงเล็กๆแม้ในวันที่มีเมฆมากเป็นเวลานานหลังจากเขาจากไปการมองดูดอกดาวเรืองทำให้รู้สึกเจ็บปวดแต่ในวันนี้พวกมันดูสดใสร่าเริงและเต็มไปด้วยชีวิตชีวาคำพูดของน้องภูมิที่ว่าไม่สายเกินไปที่จะสำรวจเส้นทางแม้ในวิธีที่แตกต่างกันก็ยังคงก้องอยู่ในใจฉันความฝันเก่าๆของฉันที่อยากเป็นนักข่าวมันไม่ใช่เรื่องของการมีชื่ออยู่ในหนังสือพิมพ์ใหญ่ๆอีกต่อไปบางที่มันอาจจะเกี่ยวกับสิ่งง่ายๆกว่านั้นบางที่มันอาจจะเกี่ยวกับการเก็บเกี่ยวเรื่องราวแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆบางทีมันอาจจะเกี่ยว กับการใส่ใจใส่ใจอย่างแท้จริงต่อโลกรอบตัวฉันต่อละครอันเงียบสงบและการเชื่อมโยงที่ไม่คาดคิดที่เกิดขึ้นทุกวันแม้ในซอยที่เงียบสงบแห่งหนึ่งฉันคิดถึงการสนทนาความง่ายดายที่เราเปลี่ยนจากการสนทนาที่สุภาพไปสู่การสะท้อนความคิดที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไม่มีข้ออ้างไม่มีความอึดอัดเพียงแค่การเผยออกอย่างเป็นธรรมชาติมันเป็นเครื่องเตือนใจว่าการเชื่อมโยงที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องมีการแสดงท่าทางที่ยิ่งใหญ่หรือเหตุการณ์ที่น่าตื่นเต้นบางครั้งมันก็ง่ายๆแค่คนสองคนแบ่งปันกาแฟหนึ่งแก้วและความเต็มใจที่จะฟังฟังอย่างแท้จะ ริงการตกใจครั้งแรกที่ฉันคิดไว้ในใจไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอื้อฉาวหรือเรื่องดราม่าแต่เป็นการตระหนักรู้อันลึกซึ้งว่าเราสามารถตัดสินหรือมองข้ามผู้คนรอบข้างได้ง่ายเพียงใดแม้กระทั่งคนที่เราเห็นทุกวันน้องภูมิไม่ใช่แค่ลูกชายของคุณลุงชาติและคุณป้าจักรนดอีกต่อไปเขาเป็นบุคคลที่คิดลึกซึ้งกำลังค้นหาชีวิตที่มีความหมายมีความสามารถในการสนทนาที่ลึกซึ้งและมีความเข้าใจที่น่าประหลาดใจและบางทีในสายตาของเขาฉันก็ไม่ใช่แค่คุณป้ารัตนาแม่ไม่เงียบๆจากบ้านตรงข้ามบางทีเขาอาจจะเห็นบางสิ่งบางอย่างที่มากกว่านั้นดอ วยเช่นกันเย็นวันนั้นแทนที่จะเปิดโทรทัศน์ด้วยความเคยชินฉันกลับพบว่าตัวเองกำลังหยิบสมุดบันทึกเปล่าเก่าๆและปากกาออกมาหมึกไหลอย่างน่าประหลาดใจฉันไม่ได้เขียนเกี่ยวกับปรัชญาอันยิ่งใหญ่หรือพยายามแก้ปัญหาของโลกฉันแค่เขียนเกี่ยวกับช่วงบ่ายเกี่ยวกับแสงแดดในห้องครัวกลิ่นกาแฟและอบเชยสีหน้าจริงจังในดวงตาของชายหนุ่มคนหนึ่งขณะที่เขาพูดถึงหนังสือความฝันและการค้นหาความหมายฉันบรรยายถึงวิธีที่การสนทนาของเราดำเนินไปเหมือนลำธารเล็กๆที่ไหลเอื่อยๆแต่ต้องชายฝั่งที่ไม่คาดคิดรู้สึกดีที่ได้เขียนได้ถ่ายทอดความคิดและความรู้สึกเหล่านั้นออกมาเป็นคำพูด มันเหมือนกับการสำรวจเส้นทางที่ถูกลืมเหล่านั้นที่น้องภูมิกล่าวถึงไม่ใช่เส้นทางย้อนกลับไปสู่ความฝันเก่าๆแต่เป็นเส้นทางใหม่เส้นทางที่รู้สึกว่าเป็นของฉันเองฉันตระหนักว่าการค้นพบส่วนตัวไม่ใช่แค่การมองเห็นน้องภูมิในมุมที่แตกต่างออกไปแต่เป็นการมองเห็นตัวเองในมุมมองที่แตกต่างออกไปเช่นกันฉันไม่ใช่แค่บทบาทที่เคยมีในอดีตภรรยาแม่แม่ไม่ฉันยังคงเป็นคุณป้ารัตนาบุคคลที่สามารถสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆมีความคิดใหม่ๆมีการเติบโตใหม่ๆการพบกันครั้งนี้เป็นเพียงช่วงสั้นๆเพียง สองถึงสาม ชั่วโมงในวันอังคารธรรมด หาหาแต่คลื่นของมันยังคงแผ่ขยายออกไปมันได้ผลักดันฉันออกจากกิจวัตรที่สบายๆบางทีอาจจะเงียบสงบเกินไปมันเตือนฉันถึงความสุขของการได้ขบาสมาคมทางปัญญาประกายไฟที่มาจากความคิดที่ตรงกันและมันก็ทำเช่นนั้นด้วยความเคารพซึ่งกันและกันอย่างสูงด้วยการเปิดเผยความเปราะบางที่แบ่งปันกันอย่างอ่อนโยนไม่กี่วันต่อมาฉันเห็นคุณป้าจันแม่ของน้องภูมิที่ร้านขายของชำป้ารัตนาเธออุทานน้องภูมิเล่าให้ฟังว่าเขาได้คุยกับคุณป้าอย่างดีเลยเมื่อวันก่อนเขาชอบกาแฟและชอบอยู่เป็นเพื่อนคุณป้ามากๆเลยนะเขายังบอกว่าคุณป้อ หาคุยเรื่องหนังสือจริงจังที่เขาชอบด้วยเธอแย้มยิ้มดีใจจริงๆที่เห็นเขาได้ติดต่อกับคนอื่นเขาก็เป็นคนค่อนข้างเก็บตัวนะคะฉันยิ้มเขาเป็นเด็กหนุ่มที่ยอดเยี่ยมมากค่ะคุณป้าจันคุณป้ากับคุณลุงชาติเลี้ยงลูกได้ดีมากๆและฉันก็ หมายความอย่างนั้นจริงๆเขาเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าความรอบคอบและลึกซึ้งไม่ได้เป็นคุณสมบัติที่หายไปโลกอาจจะเสียงดังอย่างที่ฉันบอกเขาแต่ก็ยังมีสถานที่เงียบสงบการสนทนาที่เงียบสงบซึ่งความเข้าใจที่แท้จริงสามารถพบได้ห้องครัวเล็กของฉันเป็นหนึ่งในนั้นในบ่ายวันอังคารนั้นฉันไม่รู้ว่าน้องภูมิจะนำหนังสือนิยายวิทยาศาสตร์ที่เขาพูดถึงมาให้หรือไม่มันไม่สำคัญจริงๆในภาพรวมทั้งหมดสิ่งที่สำคัญคือประสบการณ์นั้นเองของขวัญที่ไม่คาดคิดของบ่ายวันนั้นมันเป็นเครื่องเตือนใจว่าชีวิตแม้ในบทที่เงียบสงบก็ยังคงมีเอ เรื่องเซอร์ไพรส์ยังคงมอบช่วงเวลาของการเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งและการเติบโตส่วนบุคคลมันทำให้ฉันตกใจใช่แต่ในทางที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้มันได้ปลุกฉันขึ้นมาเล็กน้อยเตือนให้ฉันเปิดประตูและเปิดใจและสำหรับสิ่งนั้นฉันรู้สึกขอบคุณอย่างยิ่งหนังสือที่เขานำมาคืนนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับความยุติธรรมและคอความเห็นอกเห็นใจและในทางส่วนตัวเล็กๆการสนทนาของเราก็เกี่ยวกับสิ่งนั้นเช่นกันเกี่ยวกับการมองเห็นซึ่งกันและกันอย่างชัดเจนและการเชื่อมโยงด้วยความเคารพและหัวใจที่เปิดกว้างและนั่นคือเรื่องราวที่ควรจดจำ